สวัสดีครับ พบกับผม ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น ดี วาย TWINDY กับรายการรู้ทันนะครับ รายการรู้ทันวันนี้จะขอพักเรื่องฟันก่อนนะครับ แล้วก็มานำเสนอในเรื่องของการ ยืดผมนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองนะครับก็ มีผมที่ค่อนข้างหยิกนะครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะได้รับการ ล้อจากคนในสังคมว่า ผมเหมือนฝอยขัดหม้ออะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาปรับบุคลิกภาพนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดนคนอื่นล้อ แล้วก็อยากจะดูว่า ตัวเองเนี่ยมีบุคลิกภาพที่เป็นอย่างไรนะครับ หลังจากมีการยืดผมแล้วนะครับ โดยร้านที่จะยืดในวันนี้ครับ ก็จะเป็นร้านที่อยู่บริเวณ หลังนะครับ มช.นะครับ หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณซอย เอ่อ เดียวกับ โรงเรียนกวดวิชานะครับ บ้านครูนกนะครับ ร้านก็จะอยู่เยื้องๆกันนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ของโรงเรียนกวดวิชาบ้านครูนก ผมก็จะเดินเข้าไปนะครับ ที่จอดรถสำหรับรถยนต์ในซอยแห่งนี้ก็อาจจะ น้อยนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้อง ค่อยๆหาที่จอดนะครับ อันนี้ผมจอด รถไว้ที่แถวๆคณะศึกษานะครับ แล้วก็เดินมา ก็จะมีร้านข้าวมันไก่ต้ม ข้างหน้าก็จะมีแมนชั่นนะครับ ชื่อว่าอารียาแมนชั่น นี่ครับผมนะครับ อารียาแมนชั่น เป็นหอพักสตรีนะครับ อารียาแมนชั่น ส่วนร้านเนบานะครับ ร้านเนบะนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้าม อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการยืดผมของผมนะครับที่ร้านเนบะ หลังมช.นะครับ บุคลิกภาพที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูเป็นลุคใหม่นะครับ หล่อเหลาเอาการนะครับ ไม่ใช่หล่อเหลาเอา เก่งนะฮะ ไม่ใช่นะครับ อ่า ดูทรงเกาเหลาขึ้น เอ้ย ไม่ใช่นะครับ เกาหลีขึ้นนะครับ อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ร้านเนบะนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับ การรีวิวอะไรต่างๆนะครับ ผมขอจะขอรีวิวไว้คร่าวๆนะครับ ไม่ได้แม่นมากนะครับ ก็คือ พอไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีการ อ่าค่อยๆ น่าจะแบบจัดขึ้นทรงขึ้นรูปอะไรก่อนนะครับ ด้วยการไปสระผมแล้วก็ลงน้ำยานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ แช่น้ำยาให้รอน้ำยาเนี่ยแทรกซึมก่อนหรือเปล่านะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็มีการ ยืดนะครับ โดยการใช้เครื่องที่มีปล่อยไอร้อนนะฮะ ก็ยืดตั้งแต่โคนผมเนี่ยจนจรดปลายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ สระผมแล้วก็ใส่น้ำยาทรีทเมนต์เส้นผมนะครับ แล้วก็มีการมาเป่าแล้วก็จัดรูปทรงให้นะครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็มีการแนะนำ หลังจาก วันนี้ด้วยว่าให้ทำอย่างไรนะครับ เช่นการดูแลโดยใช้ทรีทเมนต์หรือว่าการ สระผมอย่างน้อยวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้ผมแห้งเกินไปถ้าสระทุกวันเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะแห้งได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการที่จัดเซตทรงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้โกยอย่างเงี้ยนะฮะ โกยผม แบบนี้นะครับ ใหม่ๆอาจจะยากหน่อยนี่นะครับ เขาบอกว่าให้ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับ สำหรับของผมเนี่ยมันก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับของผมนะฮะ เนื่องจากผมผมมันสั้นเนาะ นะครับ ก็เลยบอกว่ามันดัดได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ อยากให้มีการแบบ จัดทรงได้มากกว่านี้ อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสามเดือนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองมาดูใหม่นะครับว่าถ้าผมไว้อีกสักสามเดือนแล้วมาดัดใหม่เนี่ย ไม่ใช่ดัดนะครับ ยืดใหม่เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ มารับชมแล้วก็ลองติดตามได้นะครับ ผ่านช่อง TWINDY นะครับ
การนะลองมาดูกรณีที่มีการถอดแว่นนะครับ ก็จะรู้สึกว่ารอเรา เกาสักอย่างนะฮะเกาเหลาหรือเกาหลีนะฮะ อ่ารอเราเอาการ